กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าย้อมดินถิ่นก่อนประวัติศาสตร์บ้านวังหาด ร่วมกับวัดวังหาด สาธารณสุขอำเภอบ้านด่านลานหอย กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย จัดนิทรรศการผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ ณ วัดตะเวดกลาง อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมดินถิ่นก่อนประวัติศาสตร์ของดีอำเภอบ้านด่านลานหอย และเป็นการจำหน่ายสินค้าให้กับผู้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ สมาชิกกลุ่มผ้าย้อมดินถิ่นก่อนประวัติศาสตร์ ขอขอบคุณกศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย สาธารณสุขอำเภอบ้านด่านลานหอย สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านด่านลานหอย และมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก ที่ส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าย้อมดินถิ่นก่อนประวัติศาสตร์บ้านวังหาดมาตลอด